เออสิจัดให้น้อง
คลิปปังเลยนะ
เพราะน้องชอบถ่ายคลิปมื้อนี้
ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณอ้าย
การ
โอ้ย พี่พัดเอ้ย
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย มึงเอาไปเอาแกงกูก่อน บ่เป็นหยังดอก ไหล
พี่พัดเอ้ย ก็คือบ่ให้มันกว้างๆ ใหญ่ๆ กว่านั้นเนี่ย
กูก็ว่าสิเป็นพระเอกเนาะ มึงหา มึงตั้งบทกูก่อนอีก โอ้ยเนาะ ตายแล้ว บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพ่อสิเป็นพระเอกมิวสิกให้
เอา เอาสัน เทวะ
เออ
จัดมาสวยๆ กันนะเทวะเด้อ
มันหายากที่มิวสิกแบบเนี้ย เออ
โอ้ หายาก หายากครับ
ให้อ้ายเป็นพระเอกเด้อ
ครับผม
โอ้ เอ้ยว่ะ เดี๋ยว โอ้ย ว่าสิ
ฮะ ได้เรือ
ห้าวขึ้นมา
ได้บ่เนาะ
ให้มันได้
มาดู มาลุ้น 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 มาลุ้น
โอ้ย ว่าสิ
อันนี้ก็
เป็นพระเอกมิวสิกจักหน่อยไหม
อันนี้ก็ลูก
เออ
อันนี้ก็เซียนหากินได้เนี่ย เซียนหากินด้วยกันเนี่ย พี่พัดนี่ก็เซียนหากินด้วยกัน
เป็นพระเอกมิวสิกให้น้องสันกันนะมื้อนี้ไหม เอาแบบไหนน้อง
เอาแบบ เจ๋งๆ เอาแบบเจ๋งๆ เลยครับ
เอาแบบเจ๋งๆ เนาะ
เอาแบบ
นั่น
เอ้ย เออ
เออ อันนี้แค่แบบ
โอ้ นี่ละรุ่น ปอนๆ อันนี้คือน้อยๆ
แบบปอน รุ่นปอนๆ
ครับ
ครับเนี่ย แดดเดียวพอดีน้อง
แม่น แม่นครับผม
เออ
เอา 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 บ่ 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 ได้ไหมบ่
นั่น อันนี้รุ่นปอนๆ
ครับ
เฮ้ยเนาะ เนี่ย ถ้าจะรุ่นตาแดด
ครับ
พอดี
ครับ
ถ้าใหญ่กว่านี้
ก็
มันจะ 3 แดดแค่ตอนนี้น่ะ
ครับ
จะแดดเดียว เนี่ย อันนั้นปลาจีดี ปลาจีเดือด เอา เถอะบ่ เอาเข้าไป เก็บไว้ หลายโลด้วยเนี่ย
4 โลเนี่ยเทวะ 4 โลเนี่ยเทวะ
4 โลพอดีลูก เอาเก็บไว้ก่อนไป
ใส่ถัง
เอาไปไว้นะก่อน เออ เพราะเยอะ
เอามัน
น้องไปเบิ่งบวกคุณเด้อ
ครับ มันบุบบับ
อันบุบบับเลย เขาบ่ทันได้ไหลลงมาเด้ครับ
ครับ
อันนี้แค่เริ่มต้นเด้อ
อย่าลืมมีดเด้อเทวะนั่นน่ะ อย่าลืมมีดเด้อนั่น
เออ
บัดน้ำท่วมขึ้นนั่นเลี้ยวลืมเด้อ
นี่ได้ไอ้ก็ต้องปลา 4 โลเนี่ย
ครับ
มันขี้ปลาจิ๋ว
โอ๊ยว่าสิหน่อย
พอคนขึ้นไปหัน 8 กิโลพุ่น
โอ้ย เห็นสวนไปอยู่เมื่อกี้เนี่ยครับ
ว้าย มีแต่
เราบ่ฮู้ว่าเป็นปลาเนาะ
จักสิว่านขึ้นมาหยังบ่มีออเดอร์เว้ย เดี๋ยวไปคิดปลาเดียก เสียดายปลาเว้ย
ตอนแลงหมดแล้วเนาะ จังมันจังเหมาะกับการเอาขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
ตอนนี้
หมายถึงว่า
เดี๋ยวสิให้โตถ่ายคลิป
ครับ
ไอ้ที่อาสาเป็นพระเอกมิวสิกให้น้องก็ได้
ขอบคุณครับ
โอเคปะ
โอเค อะไรวะ เชียร์ให้พอแล้วนะ
บ่ บ่ พระเอกขี้เมา
ขอสักตัวใหญ่ๆ
ขอสักคลิป
ครับ ขอสักคลิป ขอสักคลิปตัวใหญ่ๆ
บ่ได้กัน
ครับ
จับ
บ่ได้ ครับ
ก็ได้ ว้าย
ขอสักคลิป ขอสักคลิป
ทำทุกอย่างให้มันสนุก
ครับผม หายากเลยนี่ หายากเลยนี่ครับ
อ้ายเฮ็ดให้มันสนุกจังซี่เด้
แม่นอีหลี แม่น
อ้ายบ่ได้นั่นเด้
ผมเข้าใจอยู่ว่านี่ล่ะมันยังม่วน
อ้ายอยากม่วน อ้ายสนุก ภาษาเหมาปลาบ่พันเดียวเนาะ ซื้อเหล้าเบิด 2,000 แล้ว ว้า โอ้ย จะเอาอะไรมากมายเว้ย คนมักม่วนเว้ย
ได้อย่างน้อยก็ได้กินแล้วเนาะ
ได้ม่วน
ครับ ได้ม่วนได้กิน
ได้ผ่อนคลาย
ครับ มันสิบ่มีฮอดปลาไหลมันตินี่
มีแล้ว มันเป็นระยะยาวติเนี่ย
ครับ
เฮ้ย ว่าจะเอาเป็น
แต่สมัยตะกี้อันเรื่องอันวัยรุ่นอยู่พุ้นเนาะครับเนาะ อยู่หม่องที่ว่าเป็นเรื่อง อุ้ย หม่องหั้นนะ
เออ
ไปอัน ตึกแหนะ ตึกอันที่ว่าเป็นน้ำแบบนี้แหละ ปลาค่อมีแต่บักโตส่ำขา
โตคิดว่าปลาดุกใหญ่นี่ มันน้อยที่นี่
ครับ
น้ำบ่บกนี่จ้างก็บ่ได้เข้ามาง่ายครับแต่ว่าอาศัยหว่านไปเรื่อย
ครับ
เพื่อ
เอาที่ว่าบ่ย้านเหยียบเงี่ยงปลาดุกติ
บ่ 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 หว่านไปบ่หันมาคักอีหลีจนบ่กล้างมพุ่น
ก็ยังว่านั่นล่ะ ผมเหยียบทีนึงแล้วผมเข็ดเลย เหยียบเงี่ยงปลาดุก โอ้ หามันเลย ผมปวดหมดมือเลย
สิเป็นพระเอกมิวสิกให้น้อง
โอเค โอเคครับผม ขอบคุณครับ
เอาใหญ่เนาะ โชว์เนาะ
ครับผม เอาปังๆ เลยนะ
เอารุ่นไหนน้อง
เอารุ่น
เอาปลาช่อนหรือปลาสลิด
ปลาสลิด ปลาสลิด
เอาปลาสลิดหรือปลาขาว
ปลาขาว
เพราะตรงนี้ไม่มีปลานิล
โอ้โห น้องกลัวผีเหรอครับ ระหว่างพี่
มีแต่ความสนุกทั้งนั้น
พี่บอกค่ะ พี่บอกพี่กระสือ พี่กระสือ
เริ่มนะ
เอาเลยครับ เอาเลย เอามา มาลุ้น มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นไง
3 ปีแล้วยังไม่จบ เย้เจ้า
มา มาเนี่ย งมมาเนี่ย เฮ้ย มา ไป เฮ้ย โอ้ย ให้
เอา
โอ้ย
ปลาค่อเนี่ย ปลาค่อเนี่ย
โอ้ย มีได้ มีได้
ฮะ
ได้แล้ว
ฮะ ยัง มัน
ตัวบักนี้เนี่ย
โอ้
โอ้โห จับผมอยู่ แต่มันบ่เป็นดิ
ไปแล้ว
ฮะ
ตัวแล้ว
อ้าว ไปหาบก
ใต้ท้องดูมัน ตัวปลาค่อเด้ มันคือจับได้ปลาสลิด ห่าง เนี่ย นั่งอยู่ซื่อก็ได้อยู่เนี่ย ปลา ภาษาปลาสลิดซื่อ
เอา มันคือบ่บ่อนอ่ะ
ฮะ
มันคือบ่บ่อน
โอ้ย ปลาสลิดมันสิ
เด้
บ่อนเฮ็ดหยังน้อง ปลาไป อู้ อุ้ย มันหมุนฮอดขาเจ้าของพุ่นล่ะปลา
โอ้ ปลาหลาย แสดงว่าหลายอีหลี
ตาย
แสดงว่าหลายอีหลี เออ มีแต่รุ่นงาม
คลิปเลยอ่ะ จับอันเขาอัน
มีแต่รุ่นงามๆ เลย เอาเลยครับ
อันนั้น เอา
ครับ
ใครจะได้ปลาเหนือฉันกว่า
โอ้ ปลาสลิดหลายอีหลีอะ
อันนี้ปลาดึก นี่
เออ มีแต่ปลาสลิดอีหลี
พ่อนั่งอยู่หม่องเดียว
ฮะ
นั่น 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 เห็นไหม
ปลาค่อเลย
เออ
ตัว
ปลาอันตรายเหรอ ปลาดุกอะ ลองโดนเงี่ยงเขา
ปลา โอ้ย ยังงามเลย งามๆ สวยๆ สวยๆ
หม่องเดียวก็ได้แล้วเดี๋ยว โอ้ย หา เอา เอา เอา
เดี๋ยวได้
คลิปอ่ะ ไปเป็นพระเอกให้มือ
อ่ะ โยนมาเลย โยนมาเลยครับ โยนมาเลย
เอาโยนมา
ครับ
เออ ว้าย ชอบสนุกอะ
โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย ป๊าด สวยๆ เลย
เนี่ย จะไปที่สาม
ได้บ่ ได้ยัง ว้าย
สวยๆ
นั่น เอาเท่าไหร่ล่ะ จะเอากี่โล นั่น นั่น นั่น
สวยๆ สวยๆ เลย
เดี๋ยว